หลังจากที่เราแช่เมล็ดผักเคลไว้นะคะ แช่น้ำไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเพาะในกระดาษทิชชู่นะคะ ตัวนี้สังเกตว่าเมล็ดเขาจะบวมขึ้นนะคะ เมล็ดเขาจะบวมขึ้นเราก็จะ มากรองเอาน้ำออกก่อนนะ แล้วก็เราจะจะมีกระดาษทิชชู่นะคะ เราก็จะห่อเอาไว้นะ ห่อเอาไว้สักวันสองวันสามวันเดี๋ยวมาเปิดดูนะคะว่าเขางอกหรือยังนะ ประมาณ สองสาม วันนะนะคะ สองสาม วันแล้วเราก็จะมาเปิดดูว่าเขางอกหรือยัง แล้วเราก็พรมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาจะใช้ตลับก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดี เราจะใช้พลาสติก กล่องตัวเนี้ยคือมันเป็นพลาสติกที่ใช้แล้ว แล้วเราก็ยังไม่อยากจะทิ้ง สามารถที่จะนำมานำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ก่อนที่จะทิ้งเราก็ คือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ปิด เดี๋ยวเอาสเตปเปิลหรือว่าจะเป็นสกอตเทปใสก็ได้นะคะ ปิดไว้ แล้วเราก็มาสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากที่เรา ใส่ในกระดาษทิชชู่แล้วนะคะ เมล็ดผักเคลใช้เวลาสองวันนะคะ เราก็มาเปิดดูนะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เมล็ด งอกแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณสองวันนะคะ หลังจากที่เราแช่ น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ เอามาไว้ในกระดาษทิชชู่พรมน้ำนะ ปิดฝาไว้แล้วก็มาเปิดดูสองวัน เราก็จะนำมา ลง ในวัสดุพีซมอสนะคะ ต้องค่อยๆ ค่อยๆจับเขาลงนะ เพราะว่า เขางอกแล้วนะ เดี๋ยวรากจะขาด ช่วงนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาบอบบางนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงต่อ หลังจากที่เรานำเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ มาลงในถาดเพาะนะคะ ในส่วนเมล็ดที่ยังไม่งอกเดี๋ยวเราจะบ่ม บ่มเขาต่อนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานกว่าสองวันในการงอกนะ เราก็นำไปบ่มเพาะไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของที่ที่งอกแล้ว เราก็จะนำพีทมอสนะคะมา กลบนะคะ นำมากลบ กลบบางๆ กลบด้วยพีทมอสบางๆ กดเบาๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้ฟอกกี้นะคะในการพรม น้ำให้ชื้น พรมน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในถุงพลาสติก เพื่อ ให้เขา มีความชื้นอยู่ข้างในนะคะ โดยที่ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็คอยสังเกตนะคะว่า เขาจะงอกออกมาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวมา อัปเดตกันอีกทีนะคะ หลังจากที่เราเพาะต้นกล้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ วันนี้วันที่ วันวันนี้วันอังคารเนาะ ประมาณสองวันนะคะ สองวันต้นกล้าก็ ออกมาแบบนี้แล้วนะ คือเริ่มมีใบเล็กๆนะคะ ใบเลี้ยง ตอนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอาออกจากถุงได้เลยนะ โดยที่ ไม่ต้อง ไม่ต้องปิดปากถุงอีกต่อไปเนาะ ออกมาจากถุงได้เลยนะคะ ออกมาจากถุงได้เลย แล้วเราก็ คอยรดน้ำนะคะ ให้เขาได้รับแสงแดดอ่อนๆนะ ช่วงนี้นะคะ ผักเคลของเราก็ เริ่มโตแล้วนะคะ ตอนนี้ผักเคลอายุได้ สิบสอง วันนะคะ สิบสอง วันก็ตอนนี้ก็จะเริ่มมีใบที่สามขึ้นมานะคะ ก็จะใบเล็กๆแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวก็รอ รอให้มีใบจริงก่อนแล้วเราก็จะย้ายลงกระถางค่ะ ผักเคลของเรานะคะ ก็เพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ วันนี้ก็วันที่ เก้า กรกฎาคมนะ ปรากฏว่าไม่รู้ว่าตัวอะไร นะคะ มาทำให้เละได้ขนาดนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละ ไม่ได้เอาเข้าบ้านนะคะ ก็ ก็มันเพิ่งหัวค่ำเนาะ มันเพิ่งแค่สองทุ่มนะคะ ปกติก็เอาเข้าบ้านนั่นแหละ มาเจอแบบนี้โอ้ยใจละลายค่ะ ดูสิกำลังออกแบบ แบบเห็นไหมอ่ะ มันมีใบออกมาแล้วอ่ะ ใบเลี้ยงอ่ะ โอเคนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะ อ่อมยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่เก้า ก็ประมาณสิบกว่าวัน สิบแปดวันเนาะ นะคะ ก็ประมาณสิบแปดวันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ลองไปเพาะไปปลูกกันดูนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของ น่าจะเป็นพวกคางคกหรืออึ่งอ่างหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่เข้ามาทำแบบนี้นะคะ หรือไม่อาจจะเป็นแมวนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้นะ บ๊ายบายค่ะ เมื่อต้นเคลนะคะ ผักเคลของเราเนี่ยค่ะ มีใบเลี้ยงแล้วนะคะ มีใบเลี้ยงใบจริงแล้ว มีใบจริงแล้วนะคะ ไม่ใช่ใบเลี้ยงนะ เป็นใบจริงนะคะ แล้วก็นำมาย้ายลงใน กระถางเล็กๆหรือแก้วก่อนนะคะ นะ แล้วก็ค่อยๆแซะเอารากเอาข้างล่างมาขึ้นมานะคะ ให้มีดินติดมาด้วยนะ ให้มีดินติดมาด้วยนะคะ แล้วก็จะ ฝัง ฝังให้ดินลึกขึ้นมา ฝังให้ดินขึ้นมาประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาดินถมตัว เอ่อ โคนของต้นนะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รดน้ำอย่าให้แฉะเกินไปนะคะ เขาไม่ชอบแฉะนะคะ มีสิทธิ์ที่รากจะเน่าได้นะ ไม่งั้นรากเขาจะเน่านะคะ แค่นี้นะคะ อาจจะดูอาจจะรดน้ำวันละแค่หนึ่งครั้งก็พอให้แค่แค่ดินมันชื้นๆนะคะ อย่าให้แฉะเกินไปนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบความแฉะนะคะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วก็ดูแลกันไปนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอให้มีความสุขกับการเพาะปลูกต้นไม้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กับช่อง YouTube บ้านต้นไม้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ